มาอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง พากันเข้ามาเล่นป่า หาเห็ดไปแกง กินสวยค่ะ เดี๋ยว ไปแวะหานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้ พอแกงบ่ค่ะ ไปเฮา เห็ดโอ้เห็ดอันเห็ดหนาวอ่ะตัวนี้พี่น้อง เห็ดหนาวอ่ะ เห็ดเปียกแล้วหา เห็ดเผาะบุ้ยพุ่นน่ะ
นี่ก็แม่นเลย
เด้อพี่น้อง
นี่เห็ดพอ
โอ้ เบิ่ง
นี่เห็นบ่ดอกนี่
โอ้ยเห็ดเผาะ พี่น้องบุ้ยขึ้นไว้ไงแท้บุยบุยบุย
พี่
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่บุย กุลุนกุลินอยู่ ปาด
นี่เห็นบ่นี่
ได้แกงแล้ว พุ่น เบิ่งในถุง ปาดพุ่นน่ะไงเปียกแล้วขัวเห็ดเผาะ โอ้
หนึ่งมือเศร้า
บุย เออ แม่นอยู่พี่น้อง ดู โอ้ยอีหลีแต่ว่ามันสิเฒ่าแล้ว มันแก่แล้วมันแตกหน่วยมันแตก โอ้ หัวไว้มันขัวบักหอยเอารถบัด
สาวหาว
เศร้า <laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ
บ่อันแตกเขาจะเอาตัว
ดูสิ หน่วยนั้นมันแตกอะ คนลุน นะ ตัวนี้มันแตก สัวเห็ดเผาะ
เสียอยู่ครับ
สัวเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง <laughs> มาหาน้ำกันค่ะมาหาน้ำกัน เด้อพี่น้องเลย สับปะปีเห็ด สุแนวรสค่ะพอได้แกงอยู่ ไปเอาหาต่อ จังไหน เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงน้ำโอ้ยดอกนึง โอ้แข็งอยู่ค่ะ ไปพอได้แกง ใส่กัน ไปเอา พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกัน พอเห็ดบวกฟ้านแล้ว แต่ว่ามันใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกไฟ โอ้ย ดอกน้อยเอาบ่ได้ เอาดอกใหญ่ อึ๊บ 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 โอ้โห พอกันจนสิเมื่อยแล้ว <laughs> เก็บมาเนี่ย จ้ะ โอ้ ขุดเอาคักๆ เอาเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้อีกจักหมู่ไคแน่ นั่น เห็นบ่ ไป มา ไป เอามา มันดึงยาก ยังดอกหนึ่ง ว้า เห็นบ่ พี่น้อง มันมานำกันค่ะ ไป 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 ลงกะต่า ไป พี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยนำ เห็ดปวกนำ ไปเฮาหากันต่อ เผิ้งน้ำอ้อยดอกหนึ่งค่ะ นี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ เพิ่นออกมาทางพี้ ออกมาทางนอก นี่ดอกหนึ่ง ว่ามันเห็นแวบๆ อยู่ข้างหั้น มันคือใบไม้นี่ละ มันคือกันกับใบตอง ต้องสังเกตเบิ่งดีๆ เดี๋ยวหาอีกค่ะ ดู ดอกน้อย เห็นบ่พี่น้อง ดอกน้อยๆ สองดอกค่ำ เห็ดขี้ไก่เดือน โอ้ย พี่น้อง มา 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 ดู สองดอก นี่ดอกหนึ่ง ค่ะ โอ้ยบ่ได้เบามันซ้ำไง ดอกนี้ โอ้ยพี่น้อง โอ้ย เห็ดละโงก หมู่นึงค่ะ ดอกงามงามพี่น้องเอ้ย เก็บเก็บเก็บ มึงเด้อ ดอกนึง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่ดอกนึง โอ้ย งามบ่ บุ้ยล่ะ คือหมานแถวมื้อนี้มา เห็ดเผิง เห็ดเผิงเขา มีดอกนึงค่ะ นี่ไง ตัวนี้ก็ เมื่อยอยู่ ได้อยู่ หอม หอมฉิวฉิว หอมหอม หอมหอมฉิวฉิวว่าซั่น โอ้ย หัวหัก โอ้ย เห็ดเผิง เห็ดเผิง ได้อยู่ เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดเผิง เข่าดอกหนึ่งค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเผิงดอกหนึ่ง ลมปางงางอยู่พี่น้อง เขาเจ้าบ่เอาเด้บ่ แต่ว่าผู้ข้าสิเอาไปแกง ดู เห็ดเผิง คอยหาไปก็คอยได้ดอกค่ะ เฮาบ่ได้หาไปขายเนาะ เฮาหาไปกินเนาะ ค่อยๆหาอีก พี่น้อง สองดอกน้อยๆ เห็ดเผิง เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดไข่เด้อพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ ดอกกำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง น้อยน้อย น้อยน้อย ปนหอมคือกันค่ะ จ้ะเดี๋ยว เห็ดไข่ดอกดูน้อยๆพี่น้อง ดูพี่น้องเห็ดปวก ปวกใหญ่หรือปวกตาบ ปวกใหญ่ ปุ่นว่าปวกใหญ่ลมไปทางปุ่นลมไปทางปุ่นขาเงาๆนะเอา ปุ่นน่ะ ว่ามันซ้ำจอโทรศัพท์รถ เป็นอย่างอีก มาแล้วมาแล้ว สั่นเตือนเตือนอยู่เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิง เอาไปแกงเอาไปแกงเอา ไป ได้พ่อแกงอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง งามค่ะ สาม <laughs> โอ้ย ดอกนั่งหน่อยๆ โอ้ยหมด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 อันนี้กัดเก็บแท้เลย จ้ะ สามดอก ไป เห็นแล้ว พี่น้องเลย งามคักได้หลายแล้ว เห็ดเผิงข้าวเจ้าพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าก็ดอกแข็งดีค่ะ ดอกนี้งามงามเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ส้นใบไม้เนี่ย พุ่นน่ะ ปูน งามบ่งามคักงามคักไป เมียบ้านนำกัน ดอกนี้นะพี่น้องเอ้ย งามคักแต่ งามงามมึงเนี่ย พุ่น โอ้ย เมียปนเมียปน อีก ดอกหนึ่งนะพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย พุ่น อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พุ่น โอ้ย นี่ เสียงเศร้าหับหับ เสียงเศร้า ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหน่อย บางแน่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเหยียบเนาะ <laughs> แปรแลดแปดอยู่โอ้ย เป็นไง โอ้ อยู่นี่กะ พอได้อยู่เด้พี่น้อง ว่ามันดงเห็ดไข่กะโลด คนก็หลายหลาย ย่างไปย่างมาอยู่ เดี๋ยวเด้อ เผิ่งเห็ดเผิ่งเขาใหญ่พี่น้อง โอ้ได้ปะเนาะ ว่าเห็ดเผิ่งน้ำอ้อย แต่ว่าปวกหลายหลาย โอ้ย มันเมื่อยแล้ว บ่ได้ซ้ำค่ะ ปล่อย มันเป็นเสื้อซะ เดี๋ยวหาไหม มันห้อยปวกมันยางพี่น้อง ปุ่นน่ะ ปวกยางลายลายอยู่ ไปเอา เด้อพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกดอก ปุ่นน่ะ ลมฟังยางโอ้ยบ่ได้ขามันซ้ำ ได้แต่ดอก พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดข้าวละหมาก พี่ คูเบิดล่ะ เห็ดปวกเฮา ดอกนี้ ดอกนี้กับนั่นอยู่แต่ว่าขาแข็งแข็งพี่น้อง กินได้อยู่ดอกปวก ขาหนึ่ง นี่ องุ่นป่าพี่น้อง บักจิโกย บ้านเฮาเอิ้น มันเคี้ยมัน เคี้ยองุ่นป่า อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง มันยังเป็นดอกอยู่มันกำลังจะเป็นหน่วย น้อยๆ พุ่น เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเป็นปุ่ม ขึ้นไปน้ำเคี้ยมันพุ่น คืองามแถวพี่น้องงามงามมึงเนี่ย งามอีหลี พุ่น ขึ้นไป พุ่นสุด เทิงพุ่นค่ะพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยระวังงามงาม บ่เห็นโดนแล้วเด้นี่ หลายปีแล้ว โอ้ย แล้วมีปวกความเป็นไง มันใหญ่ออกไปสม พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกขาเงาๆโอ้ยคือได้หน่อยเดียว <laughs> ได้ ขามัน พุ่นน่ะ ได้เห็ดเผือกมานะ ไปเบิ่งอีกดอกนึงพี่น้อง พี่ เด้อ เห็นไป อึ๊บ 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 อุ้ย เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นั่น ไป เอาอีกเอาอีก หาเห็ดปวก บ่เป็นหมู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันออกอันเห็ดปวกน้อยๆออกห่างๆ เห็ดปวกน้ำฝนติ ได้ดอกเดียว ดอกนึง เดี๋ยวไปเอาอีกดอกนึง ดอกนี้งามอยู่พี่น้อง ดอกนี้งามอยู่ดอก อึ๊บ อึ๊บ เห็นบ่ นี่
ฟังข้างรถนี่
หาอยู่ใกล้ๆรถเท่าไหร่ละพี่ ดอกนึง พี่น้องเอ้ย งามงามงาม โอ้ย นี่นะ ไหน เจออีกแล้วพี่น้อง ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 งอย ง่ายบ่งอยเว้ย โอน อีกละลอกอีกละลอก หาอีกได้บ่เนี่ย <laughs> ได้หม่องละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย พอได้แกง มันเป็น ว่ามันดงเห็ดไข่กับดงเห็ดไข่คักๆนี่แหละนะนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ดู เห็ดไข่ ย่างเข้ามาย่ามใดก็ได้ย่ามนั่น โอเค อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอา คอลอนอยู่ ดอกน้อยๆ พี่น้องมัน เห็ดปวก สองดอก โอ้ยอุ้ยขา เงาอยู่พี่น้อง นี่ดอกนึง เดี๋ยว ขุดจังไดบัดนี้ อึ๊บ อึ๊บ มันสิได้บ่เนี่ย โอ้ย มันอยู่ในไม้ เออเอาไม้ออกก่อน โอ้ย จ้ะ จ้ะ โอ้ อึ๊บอึ๊บ อุ้ย มันคือบ่ออก มันค่าหยังโอ้ยล่ะ หักพี่น้องหัก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง กับดอกหน่อยๆ ตะเปาะอยู่ เด้อพี่น้อง ย่างมาไกลเติบ เห็น เห็ดไข่ ดอกหนึ่ง ไป หาต่อค่ะ พี่น้องเอ้ยเห็นอีกแล้ว มีดอก หนึ่งดอกน้อย ไปเบิ่งดอก ใหญ่เด้อบัดพี่น้อง ค่อยๆย่างเดี๋ยวมันสิหนีจาก เห็นบ่ บานเวอร์อยู่พี่ พุ่นน่ะ นี่ เบิ่งเบิ่ง พุ่น เอ้ย พุ่น เบ้ย งามหลายงามหลาย งามงามงามปลาเปล่า หา เห็ดกอ ดอกหนึ่งพี่น้อง ดู โอ้ย เห็ด ดูสิ ใบไม้ของมัน เมื่อย ใส่โอ้ยพอยัง ใส่บ้าง นี่ได้เห็ดปวก ไปถืออีหยังจังให้มันเลือด เบิ่งกันนะคือว่ามีผู้ใดเอา มันเป็นหยังมันเมื่อยบ่ โอ้ยบ่นะ แข็งอยู่ แข็งอยู่พี่น้อง กินได้อยู่ ไป เมื่อบ้าน เบิ่งแหน่ เต็มกระตาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาสองชั่วโมง อย่างเนี้ย อีกดอกนึงพี่น้อง อึบอึบโอ้ ดอกนี้คือ อยู่เลิกแท้ มีหอด มีเจ้าของพร้อม ดอกดำๆนี่ ปาดพี่น้อง หาโมแล้วทำไมอัน ปาดคือขาใหญ่แท้มึงนี่ มีดอกเดียว เอาหนึ่งสองสาม อึบ มา โอ้ย บ่ขาดพวกน่ะได้ ห้า ดำๆนั่น ว่า ได้เครื่อง บ่ได้เครื่องดอกได้เต็มอยู่ หาหมู่มันทำให้เฮา ไปเฮาพี่น้อง ไปหารถ สรุปเห็ดมื้อนี้ ได้ พอแกง ได้ พอต้มพอแกงได้พอป่นอยู่ค่ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วเด้อบ้าน เดี๋ยวมื้อใหม่สิพามาเก็บใหม่ ได้ส่ำนี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ยุพินชาแนลค่ะ ไปกลับบ้านเนาะหอดรถแล้วค่ะ กลับบ้านเนอะสวัสดีค่ะ